นักปีนเขาคนหนึ่งตัดสินใจปีนเขาเพียงลำพัง เป็นการกระทำที่เขาไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่มีอะไร ทั้งวันมันก็ปกติ ต้นไม้พุ่มหญ้าปกคลุมรอบตัว เขามีความสุขที่จะออกเดินทางผ่านภูเขา ไม่มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด หลังจากเดินทางมาเกือบ 8 ชั่วโมง เขาก็พอใจแล้วคิดจะเดินกลับขึ้นรถเพื่อกลับบ้าน ประเด็นคือตอนนั้นมันเริ่มจะมืดแล้ว แถมเขายังลืมทางกลับอีก นักปีนเขาหนุ่มเริ่มแพนิค ไม่นานความมืดก็เข้าปกคลุมจนมิด สิ่งที่เขามีตอนนี้มีเพียงแค่ไฟฉายแบตใกล้หมด กับทางกลับในหัวที่ตีกันไปมา เขารู้ว่ามันสายเกินไปและอันตรายเกินไปที่จะเดินทางต่อไปในป่าตอนกลางคืนที่เต็มไปด้วยอันตราย เริ่มกังวลแล้วว่าจะไม่มีที่พักสำหรับคืนนี้ แต่โชคก็ยังเข้าข้าง นักปีนเขาหนุ่มบังเอิญเจอกระท่อมเก่า ทั้งมืดและดูเหมือนไม่มีใครมาอาศัยหลายปีแล้ว เขาลองเคาะประตูแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเลยเดินเข้าไปข้างในด้วยความมั่นใจว่าถ้าเจ้าของกระท่อมกลับมาจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงต้องมาพักที่นี่ เผลอๆเจ้าของอาจจะหายสาบสูญไม่ก็ตายไปแล้วด้วยซ้ำ เขาคิดเล่นๆ พร้อมกับล้มตัวลงบนเตียง แต่ระหว่างที่เขาพยายามที่จะหลับ มันก็มีความรู้สึกแปลกๆ เขาไม่สามารถเมินเฉยกับรูปคนหน้าตาประหลาดในกระท่อมที่จ้องมองลงมาหาเขาได้ตลอดเวลา แต่ละรูปแสยะยิ้มทำเอานักปีนเขาตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่นานเขาก็ทนต่อความล้าไม่ไหว หลับลงไปในที่สุดท่ามกลางรูปคนสยองเหล่านั้น รุ่งเช้าเขาตื่นมาด้วยความตกใจที่ไม่ได้เห็นรูปคนในกระท่อมอีกต่อไป มันไม่มีอะไรเลย มีแต่หน้าต่าง เด็กน้อยแซมมี่นิโคลสันตกจากจักรยานเป็นครั้งที่3แล้ว อุบัติเหตุเนี่ยได้ขูดหนังมือของเขาออกจนเห็นผิวหนังชั้นบนที่ถูกลอก เด็กชายมองลงไปที่เลือดหยดเล็กๆที่ไหลออกมาเพิ่มมากขึ้น เขาแทบช็อก ดวงตาเล็กๆของเขามองด้วยความแปลกใจในขณะที่เลือดไหลไปตามรอยแผลของเขา ธารโลหิตไหลเชี่ยวในฝ่ามือ ไม่นานเขาก็เริ่มร้องไห้จากความเจ็บปวด แม่น้ำแดงได้โปรดส่งเลือดสดๆออกมา ตอนนี้แซมมี่รู้ตัวว่าเขาอยู่ห่างจากบ้านแค่ไหน เขายกจักรยานขึ้นมาจากพื้น มองไปรอบๆอย่างประหม่า พระอาทิตย์กำลังตกดินอย่างรวดเร็ว ยิ่งเวลาผ่านไป มันก็มืดลงในทุกขณะ เขาหวังว่าเขาจะรีบขี่กลับบ้านไปหาน้องสาวตัวน้อยและแม่ของเขา แต่ความคิดที่จะขี่คนเดียวดูเหมือนจะเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ เขาลืมเรื่องที่เขาเป็นแผลและเลือดเต็มมือ ความกลัวมันได้แผ่ซ่านไปทั่วสันหลังของเด็กน้อย ดวงตาของเขาจ้องไปที่เงาของตัวเองโดยหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเงาประหลาด ไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีแวมไพร์ดูดเลือด ไม่มีซอมบี้กินสมอง มีแต่เพียงความมืดมิด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้จิตใจของเขาสงบลง อันที่จริงหนุ่มแซมมี่เริ่มหวาดกลัวมากขึ้นเมื่อมองไปแต่ละครั้ง แซมมี่รีบปั่นกลับบ้าน หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้น เขาพบชายคนหนึ่งยืนอยู่บนถนนทางกลับบ้านของเขา ร่างนั้นยืนอยู่บนสะพาน มองดูผืนน้ำที่มืดครึ้มอย่างไม่กระพริบตา เด็กชายรู้ว่าไม่ควรเข้าใกล้ แต่ในเมื่อไม่มีเส้นทางผ่านอื่น เขาก็ไม่มีทางเลือก เมื่อเด็กชายขี่จักรยานเข้ามา ชายคนนั้นก็ดูชัดเจนมากขึ้น เขาดูแปลกๆ ชายสูงอายุสวมกางเกงขาสั้นสีกากี เสื้อออกแนวสงกรานต์และรองเท้าแตะ แซมมี่คิดว่าเขาดูคล้ายกับปู่ของเขาที่อาศัยอยู่อ่าวฟลอริดา เขาชอบไปที่ชายหาดและกระโดดบนเปลือกหอยทอดยาวไปกับผืนทะเลไร้ที่สิ้นสุดกับแซมมี่ อารมณ์ของเด็กชายเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความคิดถึงทันที เขาคิดถึงปู่ที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วจากสิ่งที่แม่ของเขาเรียกว่ามะเร็ง แซมมี่ไม่ค่อยรู้ว่ามะเร็งคืออะไร แต่ก็โตมากพอที่จะเกลียดมะเร็งได้ เขาหวังว่าจะได้สัมผัสมือที่หยาบกร้านของปู่ลูบหัวเขาอีกครั้ง แซมมี่ไร้ซึ่งความกลัวอีกต่อไป จิตใจหมกมุ่นอยู่กับความเสียใจจากความสูญเสียในครั้งนั้น เขาเดินตรงไปหาคนแปลกหน้าแบบไม่สนโลก ชายสูงวัยยังคงไม่เงยหน้าขึ้นจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว เหมือนจะไม่ได้สังเกตว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เด็กชายยืนอยู่ข้างคนที่เหมือนกับปู่ผู้ล่วงลับของเขา มองลงไปที่แม่น้ำ ทั้งสองเป็นภาพสะท้อนของกันและกัน ผ่านไปสักครู่หนึ่ง ไม่ได้คุยกัน ไม่มีการแลกเปลี่ยนคำพูด เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเพื่อทำลายความเงียบ ขอโทษนะครับ คุณมองหาอะไรอยู่หรอครับ ชายชราคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงที่ปลอบโยนว่า ฉันกำลังดูที่สุดท้ายที่เห็นลูกชายของฉันน่ะ เด็กชายไม่ค่อยเข้าใจกับประโยคนี้ แต่แม่ของเขาสอนให้เขามีมารยาทกับคนที่อายุมากกว่าเสมอ แซมมี่ยั้งปากไว้ไม่พูดต่อ เขาเข้าใจว่าผู้ใหญ่เป็นคนที่ชอบพูด ชายชราพูดต่อว่า ลูกชายฉันประสบอุบัติเหตุบนสะพานนี้ และตกลงไปในแม่น้ำ ชายชราหยุดนิ่งชั่วครู่ใหญ่ ก่อนจะหันไปหาเด็กชายแล้วพูดว่า ลืมบอกไปเลย ฉันชื่อทอมมี่ บาฮามา เธอจะเรียกฉันว่าลุงทอมก็ได้ ไอ้หนูเอ้ย ลุงทอม ชื่อเท่ดีนะครับ ผมชื่อแซมมี่ นิโคลสัน บ้านอยู่แถวๆนี้แหละ เด็กหนุ่มพูดด้วยคำพูดที่เร่งรีบ ผมเสียใจด้วยสำหรับลูกชายของคุณ ปู่ผมก็ตายเมื่อปีที่แล้วด้วย ผมคิดถึงเขามาก จะร้องไห้ออกมาก็ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่แม่มักจะบอกผมเสมอ แม่เอ็งพูดถูก ฉันคงได้เสียน้ำตาที่สะพานนี้อย่างแน่นอนแหละ <laughs> ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ลุงทอมมองลงมา เขายืนตัวตรง รอยยิ้มแปลกๆผุดขึ้นมาใบหน้าของเขา ใบหน้าของเขาดูเลื่อนลอย ตีนกาเหี่ยวย่น ดวงตาดูหิวกระหายเหมือนสิงโตจะออกล่า แซมมี่ถอยห่างจากชายผู้นี้ ความกลัวที่เขาประสบก่อนหน้านี้ถูกจุดขึ้นมาอีกครั้ง เด็กชายไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น เขาถอยห่างจากชายคนนั้นอย่างช้าๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อยว่า ยินดีที่ได้พบลุงทอมนะ แต่แม่คงบ่นผมแน่ถ้ายังไม่รีบกลับบ้าน ผมต้องไปแล้วล่ะครับ เอาน่านี่ก็ยังไม่มืดมาก ไม่ใช่ว่าเธอรังเกียจที่จะคุยกับคนแก่อย่างลุงเหรอ ชายแก่พูดด้วยน้ำเสียงที่สมเหตุสมผล แซมมี่ หลานอยากฟังนิทานไหม ลุงชอบเล่าแล้วก็ถนัดมากๆเลยด้วย ชายขี้เหงาคนนี้กระตือรือร้นที่จะเล่าเรื่องมาก จนเด็กน้อยยากที่จะปฏิเสธ ลุงสัญญาก่อนนะว่าจะเป็นเรื่องสั้น ผมต้องรีบกลับบ้าน แซมมี่ตอบกลับ สาบานได้เลย ลุงทอมพูดด้วยท่าทีไขว้เขวทำเอาเด็กน้อยหัวเราะขึ้นมา แซมมี่หิวโหยกับเรื่องราวเก่าๆที่ปู่ของเขาเคยเล่า เขาพยักหน้าอย่างตื่นเต้น ลุงขออะไรอย่างหนึ่ง แซมมี่ มองลงไปที่แม่น้ำที เด็กชายมองลงไปในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเบื้องล่าง น้ำในแสงสีทองของดวงอาทิตย์กำลังซีดจางกลายเป็นสีแดง เลือดสีแดงเข้ม น่าแปลกที่เด็กชายนึกถึงเลือดที่ไหลอยู่ในร่องมือของเขา เวทมนต์เพ้อเจ้อนั่นพุ่งเข้ามาในจิตใจของเขา แม่น้ำแดงได้โปรดส่งเลือดสดๆออกมา ในขณะที่เด็กชายคิดว่าเขาทนไม่ได้ที่จะนึกถึงคำพูดนี้อีกครั้ง ชายชราก็พูดขึ้น แม่น้ำสีแดงมันมักจะสวยงามในช่วงเวลาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เห็นไหมหลาน ว่าถ้าแร่ธาตุในน้ำต้องแสงแดดถึงมันจะสะท้อนให้ดูเหมือนว่าเป็นแม่น้ำเลือด มันมักจะเตือนลุงถึงความตายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ถ้าลองคิดดูจริงๆ เราก็ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่ากระแสน้ำหรอก เรามีอะไรที่เหมือนกันกับแม่น้ำสายนี้มากกว่าที่เราคิด เมื่อหัวใจหยุดเต้น เราก็จบ เช่นเดียวกับแม่น้ำสายนี้ที่จะไหลไปตามทางและถึงทางตันในที่สุด เด็กน้อยเริ่มกลัว การที่เขาได้ฟังอะไรแบบนี้ มันทำให้ขนลุกจนแทบบ้า แซมมี่ตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่ยอมให้ลุงทอมได้ร่ายมนต์พวกนี้สะกดจิตเขาต่อไป ผมขอฟังเรื่องเล่าตอนนี้เลยได้ไหมฮะ เด็กชายโพล่งออกมา ลุงทอมตอบกลับ ที่นี่นะ ชาวบ้านเคยกลัวมัน พวกเขาเชื่อว่าแม่น้ำแห่งนี้ต้องการเลือดเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้ไหลเวียนได้ไปชั่วนิรันดร์ ชายชราถอนหายใจอย่างแรง เด็กชายมองไม่เห็นอารมณ์ขันเหลืออยู่บนใบหน้าที่ว่างเปล่าของชายคนนั้น ใบหน้าของเขาไม่มีอารมณ์ใดๆ ในที่สุดเขาก็เริ่มเรื่องด้วยน้ำเสียงโศกเศร้า นักเดินทางชาวสเปนคนหนึ่งมาที่อเมริกาเพื่อค้นหาสายธารแห่งชีวิตนิรันดร์ เขาอุทิศทั้งชีวิตให้กับเรื่องนี้ แต่เขากลับถูกคนของเขาทรยศ ทำร้าย ขโมยเสบียง และทิ้งเขาไปจนหมด เหลือเพียงชายคนหนึ่งที่อยู่กับเขา เขาคือชายเพียงคนเดียวที่เห็นด้วยต่ออุดมการณ์ของเขา นั่นคือลูกชายของเขาเอง เขาสาบานกับพ่อที่เพิ่งถูกทุบตีว่าเขาจะผ่านมันไปได้ พ่อภูมิใจที่รู้ว่าลูกจะทำทุกอย่างเพื่อเขา ตอนนั้นพวกเขาขาดสารอาหารมาเกือบ2 สัปดาห์แล้ว พวกเขาป่วยและร่างกายก็ถูกกัดกินด้วยความหิวโหยที่ไม่รู้จักพอ พวกเขาใช้เวลาหลายวันในการเดินทางไปยังแม่น้ำสายนี้ จนได้ยินเสียงมันร้องเรียก แม่น้ำแดงได้โปรดส่งเลือดสดๆออกมา วลีนี้เติมเต็มจิตใจของนักเดินทาง พวกเขาฝันถึงแม่น้ำสีแดงที่จะรออยู่ตรงหน้า เท้าของพวกเขาเริ่มมีเลือดออก และผิวหนังก็ผุพองจากความร้อนอันโหดร้าย แต่พวกเขาไม่สนความเจ็บปวด ในที่สุดสองพ่อลูกก็ได้มายืนตรงริมฝั่ง มองจากฝั่งลงไปจะเห็นแม่น้ำโลหิตไหลเชี่ยวอยู่เบื้องล่าง หลังจากนั้นมีแค่นักเดินทางเท่านั้นที่กลับมาเพียงลำพัง แซมมี่เริ่มขนลุกขึ้นมา นักเดินทางคนนั้นชื่ออะไรฮะ ชายคนนั้นมองเด็กชายด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ชื่อของเขาคือทอมมี่บาเฮมา เขากลัวจนฉี่ราดกางเกง เด็กชายถามด้วยน้ำเสียงที่แทบไม่ได้ยินว่า แล้วลูกชายลุงตายได้ยังไงครับ น่าเสียดายที่เด็กคนนี้มีชีวิตไม่กี่ปี หลานเห็นไหมว่าชีวิตนิรันดร์น่ะสามารถทำได้ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่แพง มันไม่ฟรี ชีวิตก็ต้องแลกชีวิต นั่นคือการค้าขาย ชีวิตของหลานสั้นลง ชีวิตลุงยืนยาวขึ้น แซมมี่กับจักรยานในมือของเขาสั่นสะท้านด้วยความกลัว พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ลอร่านิโคสันกำลังตามหาลูกชายอย่างบ้าคลั่งที่สนามหญ้าและสวนหลังบ้าน เธอใช้โทรศัพท์โทรหากรมตำรวจ เมื่อเธอมองเข้าไปในความมืดก็เห็นร่างใครบางคน เป็นผู้ชายที่เดินเข้ามาหาเธอ แล้วเอาค้อนขนาดใหญ่ทุบลงไปที่หน้าอกของเธอเต็มแรง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาในแสงไฟและถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอสังเกตเห็นว่าเป็นลูกชายของเธอ เธอล้มลงไปกองกับพื้น สิ่งสุดท้ายที่เห็นก่อนจะหมดสติไป คือแววตาของแซมมี่ ลูกชายของเธอ แต่มันกลับแข็งกร้าว ดุดันไม่เหมือนที่เคยเป็น พร้อมกับเสียงพึมพำเบาๆที่ฟังไม่ได้ศัพท์
นี่มันโง่จริงๆ
แต่ดูเหมือนเสียงของคนแก่อย่างน่าประหลาด